สวัสดีครับ ผมนาย wanthana dhepsuya เรามาสำรวจภูมิอากาศของวันพรุ่งนี้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่
ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย มีฝนฟ้าคะนอง มีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศา จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนฟ้าคะนอง มีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย เลย ขอนแก่น อุบลราชธานี นครราชสีมา จะมีฝนฟ้าคะนอง ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เราลงมาฝั่งทางใต้กันบ้างดีกว่า เริ่มที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช นราธิวาส สุราษฎร์ธานี มีเมฆบางส่วน ทะเลเรียบ ส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ได้แก่ ระนอง ภูเก็ต กระบี่ และพังงา ส่วนจังหวัดตรังจะมีเมฆบางส่วน แต่ห้าจังหวัดที่บอกมาความแรงของทะเลเป็นปกติ สำหรับภาคตะวันออก แต่ละจังหวัดจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ได้แก่ สระแก้ว ชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี และตราด แต่จังหวัดชลบุรี ระยอง และตราด จะมีน้ำขึ้นสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตร ถึงภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี นครสวรรค์ กรุงเทพมหานคร สุพรรณบุรี และชัยนาท จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับกับภูมิอากาศของวันพรุ่งนี้ ก็ใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
แม่งเอ้ย